อันนี้ตรงที่พักริมน้ำเราไม่ได้พักเนาะ
เคยพักแล้วมันจะอ้วกอยู่เหมือนกันมัน
ใช่ไหมมันจะชื้น
มัน
อากาศ
โยกโยก
โยกโยกใช่ไหม
เป็นผ้า
ไปกันเป็น ว่าไงคะ ใช่อ๋อเหรอ เราก็นั่งแถวใหม่ไปเลยสิคะ ปานทำไมเห็นแล้วต้องเรียกพี่ปูด้วยล่ะทำไมไม่เรียกตัวเองล่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปถ่ายรูปกัน
พูลวิลล่าเต็ม เมื่อก่อนมันจะมีตรงนี้ยาวออกไปด้วยโดนรื้อออกหมดแล้วตอนนี้หาโบกับเอ็ม เหลือแค่ตรงนี้ฝั่งเดียว มีอยู่แปด
อ๋อทุกคนค่ะหลังจากล่องแพเสร็จนะคะทุกคนค่ะก็ได้ขึ้นมาที่ห้องค่ะ เตรียมตัวไปทานข้าวเย็นนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็จะพาออกมาดูบรรยากาศตรงระเบียง ตอนเย็นๆนะคะ ทุกคนค่ะว่าเป็นยังไงค่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูเริ่มมืดแล้วค่ะแม่เริ่มมืดแล้วค่ะ นี่จ้าบรรยากาศ คือบรรยากาศที่พักนะคนค่ะริมระเบียงค่ะ ก็บรรยากาศเริ่มมืดแล้วนะคะ ให้ทุกคนดูบรรยากาศ นี่ค่ะแม่ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะ พอดีเพิ่งไปเล่นน้ำกันตรงนู้นมาค่ะ ก็ขึ้นมาที่พักให้ทุกคนดู เงียบสงบ เหมาะกับการพักผ่อนมากทุกคน เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็จะลงไปทานข้าวค่ะทุกคน อาหารก็เป็นบุฟเฟ่ของ ที่พักเขาจัดเตรียมไว้ให้นะคะทุกคนค่ะ ก็ใครเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ผู้ใหญ่ปูนาด้วยค่ะ หลังจากล่องแพเสร็จนะคะทุกคนค่ะก็ได้ขึ้นมาที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัว แม่ผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้อาบเพราะแม่ผู้ใหญ่ไม่ได้เล่นน้ำก็ อาจจะแค่แบบล้างหน้าทาแป้งแล้วก็ลงไปทานข้าวเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศนะว่าอาหารมีอะไรให้ทุกคน มีอาหารอะไรบ้างให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ เพื่อนสาวตอนนี้ก็คืออาบน้ำมาแล้วค่ะ <laughs> นางเล่นน้ำแบบสนุกค่ะนางอาบน้ำมาแล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็ฝากทุกคน ที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนค่ะเป็น โป๊ก็อย่าออกมาเข้ากล้องค่ะเดี๋ยวฉันโดนแบนค่ะ
อ๋อเหรอ
นะคะไปแต่งตัวเลยเดี๋ยวฉันนั่ง ข้างนอกนี่แหละค่ะทุกคน ก็เป็นกำลังใจแม่ผู้ใหญ่ปูนาด้วยนะคะแม่ผู้ใหญ่ก็ ถ่ายทุกคนได้ดูเลยค่ะ ก็เป็นวันพักผ่อนทุกคนค่ะก็ชิลๆค่ะหลายๆคนอาจจะบอกว่าแม่ตอนเย็นไลฟ์ไหมคะอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิดว่า อินเทอร์เน็ตมีหรือว่าเวลาเหลือก็จะขึ้นมาไลฟ์สักประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะคะ
มีเสื้อให้มึงอีกนะ
ไม่เป็นไรหรอกฉัน
มึงใส่ได้
ไม่
ไม่ถ้าไม่มีก็เอา
ฉันมีอยู่ฉันมีอยู่ฉันมีอยู่ฉันเอามาอยู่แต่ ฉันเตรียมไปอยู่ นั่นแหละก็เป็นกำลังใจนะคะทุกคนค่ะเพื่อนสาวมีเสื้อด้วยนะสาวบอกเอามาอยู่เตรียมมาอยู่แต่แบบไม่ได้เตรียมเล่นน้ำไงค่ะทุกคน อุ้ยเธอบรรยากาศดีมากแม่เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูวิวนะสวยมากทุกคน นี่ค่ะแม่ บรรยากาศ ตอนกลางคืนตอนนี้ก็น่าจะประมาณ1 ทุ่มนะคะทุกคนค่ะก็ดูบรรยากาศค่ะ สงบเหมาะสำหรับมาพักผ่อน แล้วก็ กลับไปสู้กับงานใหม่ค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะแม่บรรยากาศนะคะโดยรอบจ้า เดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่างนะทุกคนค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูด้านล่างว่าบรรยากาศเป็นยังไงวิวเป็นยังไง นะคะจะให้ทุกคนดูโดยรอบเลยค่ะทุกคนอันนี้ก็คือบรรยากาศภายในห้องนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ริมระเบียงค่ะก็มานั่งรอเพื่อนอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็จะลงไปทานข้าวกันค่ะทุกคนค่ะ ใครที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะทุกคนค่ะ ล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วก็ จะเดินมาทานข้าวนะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปทานข้าวนะคะแม่บรรยากาศนะคะสวยมากค่ะทุกคนค่ะ ก็รอคือคุณเพื่อนอยู่ค่ะ ก็จะไปทานข้าวกันละค่ะทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะแม่ค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะแม่ นั่งดีนะแม่ รอคุณเพื่อนมาอยู่ค่ะแม่ค่ะ ก็จะเดินไปทานที่นู่นนะ ก็จะเดินไปทานตรงนู้นค่ะทุกคน บรรยากาศโดยรอบให้ทุกคนได้รับชมกันไปเลยค่ะแม่ อุ้ย เสียงธรรมชาติมากค่ะคุณแม่ค่ะ ธรรมชาติมาก เสียงจิ้งหรีดค่ะ ก็เพื่อนๆกำลังเดินมาแล้วค่ะ ทุกคนก็จะเดินไปทานข้าวตรงนู้นบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวมันมีอาหารอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่ามีอาหารอะไรกันบ้างค่ะ นึกว่าเพื่อน แม่นึกว่าเพื่อน สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเดินไปถึงที่อาหารแล้วจะถ่ายทุกคนดูค่ะว่าอาหารมีอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมนะแม่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ ฉันเป็นห่วงมากเลยค่ะ ยอดไลค์ยอดแชร์ค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเดินไปถึงที่นู้นนะคะ แล้วก็มาดูกันค่ะว่าอาหารมีอะไรกันบ้างค่ะทุกคน จะเต็มไปเลยค่ะแม่ กลัวโมโหหิวนะ ตอนดึกจัดเต็มไปเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ จัดเต็มเลยค่ะ ทีเดียวให้อิ่มไปเลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ กินให้อิ่ม ดึกมาจะได้แบบไม่ต้องออกไปหาอะไรทานค่ะ ดูนะคะแม่เลิศ <laughs> เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะทุกคน